ยี่สิบ วิธีลดความฟุ้งซ่านครับใน แบบของคุณพศิน อินทรวงค์ครับ มาฟังกันว่าเราจะลดความฟุ้งซ่าน ล่องลอยใจลอยกันได้อย่างไร วิธีแรกก็คือ ทำอะไรอะไรถ้าเป็นไปได้ให้ทำทีละอย่าง ใจจะได้คิดเป็นเรื่องๆไม่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย สองก็คือกำหนดรู้เป็นขณะขณะ เดินก็ให้รู้ว่าเดิน นั่งก็ให้รู้ว่านั่ง นอนก็ให้รู้ว่านอน สาม กินอะไรดื่มอะไร กินดื่มให้ช้าลง ค่อยๆรู้รสสัมผัส เปรี้ยวหวานมัน เค็ม แข็ง อ่อน ร้อน เย็น สี่ อ่านหนังสือก็ฝึกสมาธิได้ อ่านอะไรให้ใจนึกตามตัวหนังสือ ให้ใจอยู่กับเนื้อหา อย่าให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ห้า ฟังเพลงบรรเลง ฟังให้ได้ยินโน้ตทุกตัว สัมผัสกับเสียงดนตรี ให้ได้ยินเสียงเล็กเสียงน้อยในบทเพลง หก ไปไหนมาไหนให้รู้สึกถึงร่างกาย ลมพัดต้องผิวกายก็ให้รู้ สังเกตความรู้สึกที่มีต่อสายลมพัดผ่าน เจ็ด นั่งเงียบๆ หลับตา เปิดใจโล่ง รับรู้ถึงความว่างรอบตัว ข้อที่แปด คุยกับใครฟังให้ได้ยินคนที่อยู่ตรงหน้า คือบุคคลที่สำคัญที่สุดในวินาทีนั้น ข้อที่เก้า คิดก่อนคิด ก่อนคิดสิ่งใดให้ตั้งคำถามกับตนเองว่าความคิดนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษ แม้ความคิดเป็นโทษ คิดแล้วไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่ามุมใดๆเป็นไปได้ ให้สลัดความคิดนั้นทิ้งไปเสีย ข้อที่สิบ อย่าปล่อยให้คำพูดและการกระทำเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ พูดทำสิ่งใดให้เห็นความรู้สึกตั้งต้น เห็นว่าเราพูดทำด้วยความรู้สึกลักษณะไหน ข้อที่สิบเอ็ด เวลาพูดคุยจงใช้สมาธิจับเสียงของตนเอง พูดคุยกับใครพูดให้ได้ยินเสียงของตนเอง ข้อที่สิบสองนะครับ ถอดรองเท้าเดินในบ้าน รับรู้ความสัมพันธ์ของสามสิ่งก็คือเท้าของเรา ผิวพื้นและความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นช่วงๆขณะที่เดิน ข้อที่สิบสาม ก่อนนอนไม่ควรทำสิ่งอื่น ควรเผื่อเวลาสักสิบนาทีก่อนนอนเพื่อทำใจให้ว่าง เมื่อแผ่นหลังแตะที่นอนให้บอกตนเองว่าฉันกำลังนอนเพื่อเรียกสติ เพื่อความรู้สึกตัว ข้อที่สิบสี่ ในยามตื่นอย่าเพิ่งรีบลุก ให้ปลุกสติบอกตนเองว่าฉันตื่นแล้ว ทำอย่างนี้กายใจจะพร้อมเป็นหนึ่งเดียวกับวันใหม่ ข้อที่สิบห้า ระหว่างวันผูกความรู้สึกตัวไว้กับลมหายใจ แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่ง มารู้อยู่ที่ลมหายใจ ช่วยลดความฟุ้งซ่านไปได้มาก ข้อที่สิบหก คิดเรื่องอดีตให้รู้ตัว คิดเรื่องอนาคตก็ให้รู้ตัว อยู่กับปัจจุบันให้รู้ตัว ข้อที่สิบเจ็ด สำรวจร่างกายรู้จักร่างกายของตนเอง แขน ขา ใบหน้า เนื้อตัว เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ข้อที่สิบแปด ความคิด ความจำเป็นส่วนหนึ่ง ความรู้สึกก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง จะต้องรู้จักแยกให้ออก ข้อที่สิบเก้า มีความหวังอยู่เสมอ ความหวังเป็นความรู้สึกที่เย็นมาจากข้างใน เอาจิตใจไปเพ่งอยู่ที่ความรู้สึกนั้น ใจจะมีพลัง ความฟุ้งซ่านก็จะไม่ค่อยเกิด ข้อที่ยี่สิบ หากฟุ้งซ่านมากก็อย่าพยายามกดข่ม อย่าผลักไส แต่จงยอมรับเห็นตามจริงว่าความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นแล้ว มองความฟุ้งซ่านเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาธรรมดาที่มามาไปไป ไม่ได้มีตัวตนจับต้องเป็นรูปธรรม เกิดได้ก็ดับได้ วนเวียนไปเรื่อย เพียงใจเฝ้ามองหัดมองให้เป็น เป็นผู้เห็นผู้สังเกต อย่าเข้าไปเป็นผู้เล่นหรือผู้แสดง ขอบคุณ บทความของคุณพศิน อินทรวงค์